ข้าพเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี ขอปฏิญาณในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรว่า จะซื่อสัตย์สุจริต และจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์ และจะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ วันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม เพื่อทรงปฏิญาณพระองค์ก่อนเข้ารับหน้าที่ ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จะเสด็จออกทรงพระผนวช ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีกำหนด สิบห้า วัน ดังปรากฏในกระแสพระบรมราชโองการ ฉบับลงวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ความว่า โดยที่มีพระราชประสงค์จะทรงผนวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ในเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นการสมควรที่จะแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และทรงพระราชดำริเห็นว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี เป็นผู้ทรงพระปรีชาสามารถในอันที่จะรับพระราชภารกิจคราวนี้ได้ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และด้วยความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในระหว่างที่ทรงผนวช โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี ทรงเป็นราชนารีพระองค์แรกในรอบ ห้าสิบเก้า ปี และทรงเป็นราชนารีพระองค์ที่สองในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ที่ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ หลังจากที่ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เคยทรงแต่งตั้งราชนารีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์มาแล้วครั้งหนึ่ง คือเมื่อครั้งที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งให้สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ เป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ในระหว่างที่พระองค์เสด็จประพาสทวีปยุโรป ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ สี่สิบ สำหรับการแต่งตั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในครั้งนั้น ได้ทรงแสดงกระแสพระราชดำริ ดังปรากฏในหนังสือของสำนักคณะรัฐมนตรีด่วนมาก ที่สผสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ทับสองสี่เก้าเก้า ลงวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี ได้กราบเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเสนอญัตติให้ความเห็นชอบในการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ความว่า เมื่อได้ทรงพระราชดำริอีกครั้งหนึ่ง เห็นว่า เคยมีแบบอย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งสมเด็จพระอัครมเหสี เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินประพาสต่างประเทศ และโดยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี ก็ทรงมีพระชนมายุอันสมควร และทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทย ซึ่งแสดงถึงพระปรีชาสามารถในอันที่จะรับพระราชภารกิจในคราวนี้ได้ จึงมีพระราชประสงค์ที่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ในเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงออกพระผนวช เป็นพระภิกษุในพระบวรพุทธศาสนา ซึ่งสามารถลำดับพระราชกรณียกิจได้โดยสังเขปดังนี้ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงพระผนวช ในโอกาสนี้ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าไตรและเครื่องบริขารแด่พระภิกษุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ พระแท่นท้ายอาสน์สงฆ์ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นวันแรกที่ข่าวในพระราชสำนักได้ออกพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ พระบรมราชานุสรณ์ พระลานพระราชวังดุสิต และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวาย ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต อันหนึ่ง เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ได้เสด็จพระราชดำเนินไปเฝ้าพระภิกษุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดบวรนิเวศวิหาร และเสด็จพระราชดำเนินกลับ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธาน ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทรงผนวช หม่อมเจ้าวิมวาทิตรพีพัฒน์ หม่อมเจ้าทิติพันธ์ยุคน และอุปสมบทหม่อมหลวงเดชสนิทวงศ์ นายสุรเทินบุญนาค และร้อยเอกประถมบูรณศิริ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง การนี้พระภิกษุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินประทับร่วมสังฆกรรมด้วย วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินหลวง ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดเทพศิรินทราวาส และวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ อันหนึ่ง เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงตรวจความเรียบร้อย โดยไม่ได้เข้าเฝ้าพระภิกษุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดบวรนิเวศวิหาร แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐินหลวง ณ วัดบวรนิเวศวิหาร วัดสุทัศน์เทพวราราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม การนี้ พระภิกษุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินลงพระอุโบสถณวัดบวรนิเวศวิหารด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดา และพระบรมวงศานุวงศ์ เสด็จออกทรงบาตรถวายพระภิกษุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต โอกาสนี้ พระภิกษุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณศาลาข้างสระ พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์เข้าเฝ้า จากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดราชาธิวาสวิหาร และวัดอรุณราชวราราม อนึ่ง เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปเฝ้าพระภิกษุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา จนเสวยพระกยาหารเพลแล้วจึงเสด็จกลับ วันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เสด็จพระราชดำเนินไปในงานประกวดแบบเสื้อของพิริยานุเคราะห์มูลนิธิ ณ สวนอัมพร วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบเก้า เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงนงเยาว์ ธรรมาธิกรณาธิบดี ณ เมรุหลวงพระพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงเบ็ดเตล็ดและดนตรี ซึ่งสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสมาคมบัณฑิตหญิงทางกฎหมาย ได้จัดขึ้นณห้องประชุมกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อเก็บเงินรายได้บำรุงสภากาชาดไทย วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ทรงเป็นประธานในที่ประชุมองคมนตรี ณ พระที่นั่งราชกรัณยสภา ในพระบรมมหาราชวัง วันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เสด็จออกณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พณท่านกูเอลโฟแซมโบนี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง ในตำแหน่งเอกอัครราชทูตผู้มีอำนาจเต็มคนแรกแห่งสาธารณรัฐอิตาลี ประจำพระราชสำนัก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ หม่อมเจ้าประสงค์สมบริพัตร ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต ณ พระพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส วันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เสด็จพระราชดำเนินไปในงานลีลาศ ซึ่งมูลนิธิช่วยและให้การศึกษาแก่คนตาบอดในประเทศไทย ได้จัดขึ้นณสวนอัมพร วันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระภิกษุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลาสิกขาบท สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในการทรงลาผนวชที่ตำหนักเพชร โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า ตามที่ข้าพเจ้าได้แจ้งดำริเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมศกนี้ ว่าจะบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนานั้น บัดนี้ข้าพเจ้าได้บรรพชาอุปสมบทและได้ลาสิกขาแล้วในวันนี้ ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้รับความช่วยเหลือในการนี้โดยพร้อมเพรียงเป็นที่เรียบร้อยทุกประการ ข้าพเจ้าขอขอบพระทัยสมเด็จพระบรมราชินี และขอบใจรัฐบาล ตลอดจนผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่ได้ช่วยกันบริหารการแผ่นดินให้เป็นไปด้วยดี ขอท่านทั้งปวงจงมีส่วนได้รับกุศลอันพึงเกิดขึ้นแก่การบรรพชาอุปสมบทของข้าพเจ้านี้โดยทั่วกัน จึงเป็นอันสิ้นสุดพระราชภาระของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี ในหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และนอกจากพระราชกรณียกิจข้างต้นแล้ว ยังได้ทรงลงพระนามาภิไธยในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อประกาศใช้กฎหมายอีกหลายฉบับอาทิ พระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมวิสามัญแห่งสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระราชกฤษฎีกาให้เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประเภทที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระราชกฤษฎีกาให้ใช้พระราชบัญญัติควบคุมการก่อสร้างอาคาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ในเขตเทศบาลเมืองพะเยา จังหวัดเชียงราย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และพระราชกฤษฎีกาให้ใช้พระราชบัญญัติสงเคราะห์อาชีพแก่คนไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บังคับในท้องที่จังหวัดพระนครและจังหวัดธนบุรี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ต่อมาในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศเฉลิมพระอภิไธย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ดังปรากฏในกระแสประกาศพระบรมราชโองการความว่า ตามราชประเพณี เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เคยมีประกาศให้ออกพระนามว่า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และทรงพระราชดำริเห็นว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี ได้ทรงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในระหว่างที่ทรงผนวช และได้ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจแทนพระองค์ด้วยพระปรีชาสามารถ สนองพระราชประสงค์เป็นที่เรียบร้อย เป็นการสมควรที่จะได้เฉลิมพระอภิไธยให้เชิดชูพระเกียรติยศยิ่งขึ้น จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เฉลิมพระอภิไธยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยนับว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเป็นสมเด็จพระอัครมเหสีพระองค์ที่สองในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ที่ทรงได้รับการเฉลิมพระอิสริยศขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถ โดยพระองค์แรกคือสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ